ชีวิตสวยงามเมื่อเรายอมรับมัน เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับการยอมรับตนเอง และค้นพบความงามในชีวิตประจำวัน บทที่ 1 จุดเริ่มต้นของการเดินทาง อารมณ์รุ่งของชีวิตมักเริ่มต้นด้วยความสดใส แต่สำหรับเมษา เด็กสาววัย 17 ปี ผู้มีรอยแผลเป็นจางๆ บนแก้มซ้ายมันเริ่มต้นด้วยความกังวล เมษามีพรสวรรค์ในการวาดภาพ แต่กลับขาดความมั่นใจในตัวเองอย่างรุนแรง เธอเชื่อว่ารอยแผลเป็นนั้นเป็นอุปสรรคขัดขวางความสวยงามและความสามารถของเธอ ทำให้เธอไม่กล้าแสดงออกหรือเข้าสังคมมากนักในเช้าวันหนึ่ง เมษาได้รับข่าวร้าย คุณยายของเธอ ผู้เป็นที่รักยิ่งประสบอุบัติเหตุและต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลสูงเกินกว่าที่ครอบครัวของเธอจะรับไหว เมษารู้สึกสิ้นหวังและหมดหนทาง แต่ในขณะเดียวกันความรัก และความกตัญญูต่อคุณยายก็ผลักดัน ให้เธอต้องทำอะไรสักอย่าง เมษานั่งลงหน้ากระดาษสวาดเขียนหยิบดินสอขึ้นมา และเริ่มวาดภาพ ภาพแรกที่ปรากฏคือภาพเหมือนของคุณยายที่กำลังยิ้มอย่างอบอุ่นจากนั้น เธอก็วาดภาพทิวทัศน์ที่สวยงาม ภาพดอกไม้ที่เบ่งบาน และภาพสัตว์ต่างๆที่น่ารัก เธอวาดภาพอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพัก ราวกับว่าเธอต้องการถ่ายทอดความรู้สึก และความหวังทั้งหมดลงไปในภาพเหล่านั้น เมื่อวาดภาพเสร็จ เมษาก็ตัดสินใจนำภาพวาดเหล่านั้น ไปขายที่ตลาดนัดใกล้บ้าน เธอหวังว่าจะมีคนสนใจและซื้อภาพของเธอ เพื่อนำเงินไปช่วยค่ารักษาพยาบาลของคุณยาย แต่เมื่อไปถึงตลาดนัด เมษาก็พบว่ามีศิลปินคนอื่นๆ อีกมากมายที่นำผลงานมาขายเช่นกัน ภาพวาดของพวกเขาดูสวยงามและมีราคาแพง ทำให้เมษารู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังอีกครั้ง เธอเริ่มคิดว่าภาพวาดของเธอคงไม่มีใครสนใจ เพราะเธอไม่ได้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง และภาพวาดของเธอก็ไม่ได้สวยงามเท่าของคนอื่น เมษานั่งลงบนม้านั่งตัวหนึ่ง มองดูผู้คนเดินผ่านไปมา เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่มีใครสนใจ เธออยากจะเก็บภาพวาดของเธอกลับบ้าน แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่น เธอต้องพยายามขายภาพวาดให้ได้ เพื่อช่วยคุณยายในขณะที่เมษากำลังคิดอยู่นั้น ก็มีหญิงสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ หญิงคนนั้นมองดูภาพวาดของเมษาด้วยความสนใจ และถามเธอว่าภาพวาดเหล่านี้เป็นของเธอเอง หรือไม่เมษาตอบว่าใช่ หญิงคนนั้นยิ้มให้เธอ และบอกว่าภาพวาดของเธอสวยงามมาก เธอชอบภาพวาดไม้เป็นพิเศษ เพราะมันทำให้เธอรู้สึกสดชื่นและมีความสุข หญิงสูงวัยตัดสินใจซื้อภาพวาดดอกไม้ของเมษาไปหนึ่งภาพ และบอกว่าเธอจะนำไปแขวนไว้ในห้องนอนของเธอ เพื่อให้เธอได้เห็นดอกไม้สวยงามทุกวัน เมษารู้สึกดีใจมาก ที่มีคนชื่นชมภาพวาดของเธอ และยินดีที่จะจ่ายเงินซื้อ เธอขอบคุณหญิงสูงวัยด้วยความจริงใจ และหวังว่าเธอจะมีความสุขกับภาพวาดของเธอหลังจากนั้น ก็มีคนอื่นๆ อีกหลายคนที่เข้ามาดูภาพวาดของเมษา และซื้อภาพวาดของเธอไปบ้าง เมษาเริ่มรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และกล้าที่จะพูดคุยกับผู้คน เธอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับภาพวาดของเธอให้พวกเขาฟัง และบอกว่าเธอต้องการนำเงินที่ได้จากการขายภาพวาดไปช่วยค่ารักษาพยาบาลของคุณยาย ผู้คนต่างก็แสดงความเห็นใจและให้กำลังใจเธอในวันนั้น เมษาสามารถขายภาพวาดได้หลายภาพ และได้เงินจำนวนหนึ่ง เธอรู้สึกขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเธอ และเธอสัญญาว่าจะพยายามวาดภาพให้ดีขึ้น เพื่อตอบแทนความเมตตาของพวกเขา เมื่อเมษากลับถึงบ้าน เธอนำเงินที่ได้จากการขายภาพวาดไปให้พ่อแม่ของเธอ และบอกว่าเธอต้องการช่วยค่ารักษาพยาบาลของคุณยาย พ่อแม่ของเธอรู้สึกภูมิใจในตัวเธอมาก และบอกว่าเธอเป็นลูกสาวที่เข้มแข็งและมีความสามารถ บทที่ 2 การค้นพบความงามในสิ่งเล็กๆ ในบทที่ 2 นี้ เราจะมาสำรวจความงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวเรา บ่อยครั้งที่ชีวิตดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเครียด ทำให้เราละเลยความสวยงามที่แทรกซึมอยู่ในทุกๆ วันของเราการฝึกฝนที่จะชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เรามองโลกในมุมมองที่แตกต่างออกไป ลองจินตนาการถึงการตื่นเช้ามาพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆ ที่สาดส่องเข้ามาในห้อง หรือกลิ่นหอมของกาแฟที่กำลังชง สิ่งเหล่านี้คือของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามักจะมองข้ามไปการฝึกสติ mindfulness เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้มากขึ้น การฝึกสติคือการใส่ใจกับปัจจุบันขณะ โดยไม่ตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ เพียงแค่สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราและภายในตัวเราอย่างเป็นกลาง เมื่อเราฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ เราจะเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กน้อยๆ ที่เราไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน อาจจะเป็นรอยยิ้มของคนแปลกๆหน้า เสียงนกร้องในตอนเช้า หรือแม้แต่รสชาติของอาหารที่เรากำลังรับประทาน การฝึกสติจะช่วยให้เราเปิดใจรับความงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเหล่านี้ และทำให้เราซาบซึ้งในชีวิตมากขึ้น นอกจากนี้การขอบคุณ gratitude ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญในการชื่นชมสิ่งเล็กน้อยๆในชีวิต การขอบคุณคือการแสดงความรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม แปล การเขียนบันทึกขอบคุณทุกวัน เป็นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพในการฝึกฝนความรู้สึกขอบคุณ เราอาจจะเขียนถึงคนที่ช่วยเหลือเรา สิ่งที่เราประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่สิ่งที่เราชื่นชอบในแต่ละวัน การฝึกฝนความรู้สึกขอบคุณจะช่วยให้เรามองเห็นด้านบวกของชีวิตมากขึ้น และลดความรู้สึกเชิงลบเช่น ความเครียดและความวิตกกังวล เมื่อเราขอบคุณสำหรับสิ่งที่เรามี เราจะรู้สึกพึงพอใจและมีความสุขมากขึ้น นอกจากนี้การขอบคุณยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เพราะเมื่อเราแสดงความขอบคุณต่อผู้อื่น พวกเขาก็จะรู้สึกดีและมีความสุขเช่นกัน การเรียนรู้ที่จะชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญคือการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และมองโลกในมุมมองที่แตกต่างออกไป ลองหากิจกรรมที่ช่วยคุณได้สัมผัสกับความงามในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่นการเดินเล่นในสวนสาธารณะ การอ่านหนังสือ การฟังเพลง หรือการทำอาหาร การเดินเล่นในสวนสาธารณะ จะช่วยให้คุณได้สัมผัสกับธรรมชาติ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ และได้สังเกตความงามของต้นไม้ดอกไม้ และสัตว์ต่างๆ การอ่านหนังสือจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เปิดโลกทัศน์ และได้สัมผัสกับอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ การฟังเพลงจะช่วยให้คุณผ่อนคลาย ได้ปลดปล่อยอารมณ์ และได้สัมผัสกับความสุนทรียะ การทำอาหารจะช่วยให้คุณได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ได้สัมผัสกับรสชาติและกลิ่นต่างๆ และได้แบ่งปันความสุขกับผู้อื่น ไม่ว่าคุณจะเลือกทำกิจกรรมอะไร สิ่งสำคัญคือการทำด้วยความตั้งใจและความใส่ใจลองสละเวลาสักครู่ เพื่อชื่นชมความงามของสิ่งที่คุณกำลังทำ และซาบซึ้งในความสุขที่คุณได้รับ นอกจากนี้คุณยังสามารถแบ่งปันความสุขของคุณกับผู้อื่นได้ โดยการเล่าเรื่องราว การแบ่งปันภาพถ่าย หรือการให้กำลังใจผู้อื่น เมื่อคุณเริ่มชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต คุณจะพบว่าชีวิตมีความหมายและความสุขมากขึ้น คุณจะรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมี และคุณจะมองโลกในมุมมองที่สดใสและมีความหวังมากขึ้น ดังนั้น จงเริ่มต้นวันนี้ด้วยการมองหาสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้คุณมีความสุข และฝึกฝนที่จะชื่นชมสิ่งเหล่านั้นอย่างสม่ำเสมอ บทที่ 3 มิตรภาพและความสัมพันธ์ มิตรภาพและความสัมพันธ์เป็นสิ่งสวยงามที่เติมเต็มชีวิตของเราให้มีความหมายมากยิ่งขึ้น การมีเพื่อนที่ดีและการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เป็นเหมือนการมีแสงสว่างนำทางในวันที่มืดมน และเป็นพลังขับเคลื่อนให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มิตรภาพไม่ได้ขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่ต้องอาศัยการดูแลเอาใจใส่การสื่อสารที่เปิดเผย และความเข้าใจซึ่งกันและกัน การเปิดใจพูดคุยถึงความรู้สึกความคิด และความต้องการของตนเอง เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจเพื่อนของเรามากยิ่งขึ้น และทำให้ความสัมพันธ์ของเราแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การสื่อสารอย่างเปิดเผยไม่ได้หมายถึงการพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจ แต่หมายถึงการพูดอย่างตรงไปตรงมาด้วยความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน การฟังอย่างตั้งใจก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน การรับฟังเพื่อนของเราอย่างใส่ใจช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกของเขา และตอบสนองตอบต้องการของเขาได้อย่างเหมาะสม การแสดงความเห็นนอกอกเห็นใจและให้กำลังใจเพื่อนในยามที่เขาทุกข์ใจเป็นสิ่งที่เพื่อนที่ดีควรทำ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาเสมอนอกจากนี้ การสนับสนุนซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืน การสนับสนุนเพื่อนของเราในสิ่งที่เขาทำและให้กำลังใจเขาในการเผชิญกับความท้าทายเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราเชื่อมั่นในตัวเขา และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ การเฉลิมฉลองความสำเร็จของเพื่อนก็เป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเรามีความสุขกับความสำเร็จของเขา และพร้อมที่จะแบ่งปันความสุขนั้นกับเขา การช่วยเหลือเพื่อนในยามที่เขาต้องการความช่วยเหลือ ก็เป็นสิ่งที่เพื่อนที่ดีควรทำ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาเสมอ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยความอดทนและความเข้าใจ การยอมรับความแตกต่างของกันและกันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนต่างมีข้อดีและข้อเสีย การเรียนรู้ที่จะยอมรับและเข้าใจข้อเสียของเพื่อนของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การให้อภัยเมื่อเพื่อนของเราทำผิดพลาดก็เป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิด การให้อภัยจะช่วยให้เราก้าวข้ามความผิดพลาดและเริ่มต้นใหม่ได้ การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยความพยายามจากทั้งสองฝ่าย การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น มิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตนเองอีกด้วย การมีเพื่อนที่ดีจะช่วยให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมองโลกในมุมมองที่แตกต่างออกไป เพื่อนของเราสามารถเป็นครูที่คอยสอนเราในสิ่งที่เราไม่รู้ และเป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของเรา การพูดคุยกับเพื่อนเกี่ยวกับปัญหาที่เราเผชิญอยู่สามารถช่วยให้เราหาทางออกได้ง่ายขึ้น เพราะเพื่อนของเราสามารถให้คำแนะนำและมุมมองที่แตกต่างออกไปนอกจากนี้ มิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีสามารถช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ การมีเพื่อนที่คอยรับฟังและให้กำลังใจเราในยามที่เราเครียดหรือวิตกกังวลสามารถช่วยให้เราผ่อนคลายและรู้สึกดีขึ้นได้ การรู้ว่ามีใครบางคนอยู่เคียงข้างเราเสมอ จะช่วยให้เรามีความมั่นใจและกล้าที่จะเผชิญกับความท้าทายต่างๆ การใช้เวลากับเพื่อนทำกิจกรรมที่สนุกสนาน และผ่อนคลายสามารถช่วยลดความเครียด และเพิ่มความสุขในชีวิตได้ อย่างไรก็ตาม การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยความจริงใจและความซื่อสัตย์ การเป็นตัวของตัวเอง และแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเราเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง การเสแสร้งหรือปิดบังความรู้สึกของเราอาจทำให้ความสัมพันธ์ของเราไม่ยั่งยืน การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับความรู้สึกของเราเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เพื่อนของเราเข้าใจเรา และตอบสนองต่อความต้องการของเราได้อย่างเหมาะสม การรักษาสัญญาและให้เกียรติเพื่อนของเราเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยสร้างความไว้วางใจ และความเคารพซึ่งกันและกัน ดังนั้นมิตรภาพและความสัมพันธ์จึงเป็นสิ่งที่มีค่าที่เราควรให้ความสำคัญ การดูแลเอาใจใส่เพื่อนของเรา และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยเติมเต็มชีวิตของเราให้มีความหมายมากยิ่งขึ้น การลงทุนในมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะมันจะทำให้เรามีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้น บทที่ 4 การเอาชนะอุปสรรค ชีวิตมักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป หนทางสู่ความสำเร็จและความสุขมักเต็มไปด้วยอุปสรรค และความท้าทายที่คอยขัดขวางเราอยู่เสมอ อุปสรรคเหล่านี้อาจมาในรูปแบบของความผิดหวังความล้มเหลวการสูญเสีย หรือแม้แต่การเผชิญหน้ากับความกลัวและความไม่แน่นอน การยอมรับว่าอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการก้าวข้ามมันไปได้ การปฏิเสธหรือหลีกหนีจากอุปสรรคไม่ได้ช่วยให้เราเติบโตขึ้น แต่กลับทำให้เราติดอยู่กับที่ และพลาดโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ความยืดหยุ่นเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างยิ่งในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค ความยืดหยุ่นคือความสามารถในการปรับตัวและฟื้นตัวจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก การมีความยืดหยุ่นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือเสียใจเมื่อเผชิญกับความล้มเหลว แต่หมายถึงเราสามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งและเรียนรู้จากประสบการณ์นั้น ความยืดหยุ่นช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในวิกฤตและค้นพบวิธีใหม่ในการแก้ไขปัญหา การเรียนรู้จากความผิดพลาด เป็นอีกประเด็นสำคัญในการเอาชนะอุปสรรค ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และเติบโต การมองว่าความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้จะช่วยให้เราพัฒนาตนเองและหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเดิมๆ ในอนาคต การวิเคราะห์ความผิดพลาดอย่างตรงไปตัวตรงมา และเรียนรู้บทเรียนจากมันจะช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ นอกจากการมีความยืดหยุ่นและการเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้ว การมีทัศนคติเชิงบวกก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการเอาชนะอุปสรรค การมองโลกในแง่ดีและการเชื่อมั่นในตนเอง จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ การมีทัศนคติเชิงบวกไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมองข้ามความยากลำบาก แต่หมายถึงเราสามารถมองเห็นโอกาส และความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์ การมีทัศนคติเชิงบวก ช่วยให้เรามีพลังในการฟันฝ่าอุปสรรคและก้าวไปข้างหน้า การขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเอาชนะอุปสรรค บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าเราไม่สามารถจัดการกับปัญหาได้ด้วยตัวคนเดียว การขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ แต่หมายถึงเราฉลาดพอที่จะรู้ว่าเราต้องการความช่วยเหลือ การมีเครือข่ายสนับสนุนที่แข็ง จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้สุดท้ายนี้ การให้กำลังใจตนเอง และการเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กน้อยๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาแรงจูงใจในการเอาชนะอุปสรรค การให้กำลังใจตนเองเมื่อเราทำผิดพลาด หรือล้มเหลวจะช่วยให้เราไม่ท้อแท้ การเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของความพยายาม และสร้างความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ใหญ่ขึ้น บทที่ 5 การให้อภัยและการปล่อยวาง การเดินทางในชีวิตนั้นเปรียบเสมือนการเดินผ่านสวนดอกไม้ที่สวยงาม แต่บางครั้งเราอาจสะดุดล้มลงบนหนามแหลมคม ความเจ็บปวดจากการสะดุดล้มนั้นอาจทำให้เกิดบาดแผลในใจ และความขมขื่นที่คอยกัดกินเราจากภายในการให้อภัยและการปล่อยวาง จึงเป็นเสมือนยารักษาแผลใจเหล่านั้น ช่วยให้เราสามารถลุกขึ้นยืนอีกครั้ง และเดินหน้าต่อไปได้อย่างเข้มแข็ง การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราถูกกระทำอย่างเจ็บปวด แต่การยึดมั่นในความโกรธ และความแค้นก็ไม่ต่างอะไรจากการแบกหินหนักๆ ไว้บนหลังตลอดเวลา มันจะคอยดึงรั้งเราไว้ และทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าต้องลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือยอมรับการกระทำที่ไม่ถูกต้อง แต่หมายถึงการที่เราเลือกที่จะปล่อยวางความโกรธและความแค้น เพื่อให้ใจของเราเป็นอิสระ การให้อภัยตนเองก็สำคัญไม่แพ้การให้อภัยผู้อื่น บ่อยครั้งที่เราจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต และคอยตำหนิตนเองอยู่เสมอ การให้อภัยตนเองคือการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ที่สามารถทำผิดพลาดได้ และเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น เพื่อที่จะเติบโตและพัฒนาเองให้ดีขึ้น การปล่อยวางความรู้สึกผิดและความเสียใจ จะช่วยให้เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง การสร้างสันติภายในเริ่มต้นจากการที่เรายอมรับความจริงที่ว่าชีวิตนั้นไม่สมบูรณ์แบบ ทุกคนล้วนมีข้อบกพร่อง และทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด การยอมรับความจริงนี้จะช่วยให้เราลดความคาดหวังที่ไม่สมจริง และเปิดใจให้กับความเมตตาและความเข้าใจ การฝึกสติเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราสร้างสันติภายใน การฝึกสติคือการที่เราให้ความสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันโดยไม่ตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อเราฝึกสติเราจะสามารถสังเกตความคิดและความรู้สึกของเราได้อย่างชัดเจน และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคิด และความรู้สึกที่ไม่เป็นประโยชน์นอกจากนี้ การทำกิจกรรมที่สร้างความสุขและความผ่อนคลาย ก็เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสันติภายใน การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ การฟังเพลงการอ่านหนังสือ หรือการทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่เราชื่นชอบ จะช่วยให้เราลดความเครียดและเพิ่มความรู้สึกสงบสุข การให้อภัยและการปล่อยวางไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทางที่ต้องใช้ความอดทน ความเมตตา และความเข้าใจ แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้อภัยตนเองและผู้อื่น เราจะพบว่าชีวิตนั้นสวยงามยิ่งขึ้น และเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสงบสุข บทที่ 6 การค้นหาความหมายของชีวิต ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความสุขสันต์ การยอมรับความจริงที่ว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป คือก้าวแรกที่สำคัญในการค้นหาความหมายและเป้าหมายของตนเอง หลายครั้งที่เราจมอยู่กับความผิดหวัง ความเสียใจ หรือความเจ็บปวด จนลืมไปว่ายังมีสิ่งดีๆ อีกมากมายที่รอคอยเราอยู่ การเปิดใจและยอมรับทุกแง่มุมของชีวิต จะช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าและความงามที่ซ่อนอยู่ การค้นหาความหมายของชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาความพยายาม และการเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ แต่เมื่อเราพบเป้าหมายที่แท้จริงแล้ว ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสุขและความพึงพอใจ การเริ่มต้นค้นหาความหมายของชีวิต อาจเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา อะไรคือสิ่งที่เราปรารถนาที่จะทำอะไรคือสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้ เมื่อเราได้คำตอบแล้ว ก็ให้มุ่งมั่นทำตามความฝัน และความปรารถนาเหล่านั้นอย่างเต็มที่อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลว คือบทเรียนที่สำคัญที่จะช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น การสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราค้นพบความหมายของชีวิต การช่วยเหลือผู้อื่น การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์การทำประโยชน์เพื่อสังคม สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีคุณค่าและมีความหมาย อย่าลืมที่จะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างการมีเพื่อนมีครอบครัว มีคนรักที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจ จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ การใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารัก การพูดคุยการแบ่งปันความรู้สึก จะช่วยเติมเต็มความสุขและความอบอุ่นให้กับชีวิตของเราสุดท้ายนี้ จงจำไว้ว่าชีวิตเป็นสิ่งที่สวยงาม เมื่อเรายอมรับมันอย่างเต็มที่และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย Passion คือแรงผลักดันภายในที่ทำให้เรามุ่งมั่นทำในสิ่งที่รักและสนใจอย่างไม่ย่อท้อการค้นหา passion ของตนเองอาจต้องใช้เวลาและการทดลองทำสิ่งต่างๆ มากมาย แต่เมื่อเราพบแล้ว ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความตื่นเต้น การทำในสิ่งที่เรารักจะทำให้เรามีความสุข และมีความพึงพอใจในชีวิตมากขึ้น นอกจากนี้ การสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราค้นพบความหมายของชีวิต การทำประโยชน์เพื่อสังคม การช่วยเหลือผู้อื่น การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีคุณค่าและมีความหมาย การสร้างคุณค่าไม่ได้หมายถึงการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือเสียสละมากมายเสมอไป แต่เป็นการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของผู้อื่นได้ การให้กำลังใจ เพื่อนการช่วยเหลือคนแปลกหน้า การดูแลสิ่งแวดล้อม การทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความตั้งใจจริง จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น และทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากขึ้น จงใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีความสุขในทุกๆวัน อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความกังวลมาขัดขวางเราจากการทำในสิ่งที่เรารักปรารถนา จงกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะชีวิตเป็นสิ่งที่สวยงาม เมื่อเราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ บทที่ 7 เติมเต็มชีวิต ชีวิตคือการเดินทางที่สวยงามและซับซ้อน เปรียบเสมือนผืนผ้าใบที่ว่างเปล่ารอให้เราเติมแต่งสีสันและลวดลายต่างๆ ลงไป การยอมรับในทุกแง่มุมของชีวิต ทั้งด้านบวกและด้านลบ คือก้าวแรกที่สำคัญสู่การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเติมเต็มการปฏิเสธหรือหลีกหนีจากความจริงที่เกิดขึ้น ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์และความผิดหวัง การยอมรับไม่ได้หมายถึงการนิ่งเฉย แต่เป็นการเปิดใจให้กว้าง เพื่อเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต การใช้ชีวิตให้มีความสุขและเติมเต็มนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไขว่คว้าหาความสมบูรณ์แบบหรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นการใส่ใจในรายละเอียดเล็ก น้อยๆ รอบตัวการชื่นชมความงามของธรรมชาติ การใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก การทำในสิ่งที่เรารัก การช่วยเหลือผู้อื่น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เหล่านี้ล้วนเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยเติมเต็มชีวิตของเราให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ คือการกล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเอง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ กล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่าง กล้าที่จะเสี่ยง และกล้าที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่สอนให้เราเติบโตและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ยังหมายถึงการใช้เวลาทุกวินาทีอย่างมีคุณค่า แปลม การตระหนักว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีจำกัด และเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ ดังนั้นเราจึงควรใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด การแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น คืออีกหนึ่งวิธีที่สำคัญในการเติมเต็มชีวิตของเราการให้และการแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเงินทอง หรือแม้แต่ความรักและความเมตตาจะช่วยสร้างความสุขและความอิ่มเอมใจให้กับทั้งผู้ให้และผู้รับ การช่วยเหลือผู้อื่นที่ด้อยโอกาสกว่า จะช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของชีวิต และตระหนักถึงความโชคดีที่เรามี การแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น ยังเป็นการสร้างสังคมที่น่าอยู่ และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน การใช้ชีวิตให้มีความหมายนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวว่าเราจะต้องทำอะไรหรือเป็นอะไร แต่สิ่งสำคัญคือการค้นหาคุณค่าและความหมายที่แท้จริงของชีวิต การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น จะช่วยให้เรามีทิศทางในการดำเนินชีวิต และรู้สึกว่าชีวิตของเรามีความหมาย การเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง คืออีกหนึ่งกุญแจสำคัญสู่การใช้ชีวิตอย่างเติมเต็ม การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยเปิดโลกทัศน์ของเราให้กว้างขึ้น และทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์และยืดหยุ่นมากขึ้น การพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ทั้งด้านร่างกายจิตใจและสติปัญญา จะช่วยให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์และมีความสุขมากยิ่งขึ้น การดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรง คือพื้นฐานที่สำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการจัดการความเครียดอย่างเหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราอยู่ในสภาวะที่สมดุลและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆในชีวิต การทำสมาธิและการฝึกสติ จะช่วยให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันและไม่ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านมาครอบงำจิตใจ ท้ายที่สุดแล้ว การใช้ชีวิตให้มีความสุขและเติมเต็ม คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด การเดินทางที่เราจะต้องเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต การเปิดใจให้กว้าง ยอมรับในทุกสิ่ง และใช้ชีวิตทุกวินาทีอย่างมีสติและความสุข คือเคล็ดลับสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ชีวิตที่สวยงามและเติมเต็ม